อุ๊ย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะ คิดฮอดดอกอ้อเนาะ คิดถึงดอกอ้อเนาะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ออฟกกอก ใช่ไหม หรือว่า ยายก็ไม่รู้ค่ะ แม่ออฟคิดถึงชุดค่ะ แกไม่ได้รำ แกก็เลยจัดหนักค่ะ ถ้าคนไหนติดต่อแม่ออฟก็ติดต่อมาเลยนะ โอมน้อย เอา สมพร ลีลา ลูกสาวข้อยเด้อ ขอบคุณชุดนางรำ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องแม่ออฟกกอก แล้วก็ยายจำลองสหายลุงพลนะ พัชคะ ชอบชุดรำสวยค่ะ อย่าลืมนะคะ พ่อแม่ แม่ออฟนะ เพิ่นคิดฮอด เพิ่นชวนยายไปรำอยู่ แล้วยายก็บอกว่าจะไปรำที่ไหนไม่มีใครจ้าง เจ้าก็เว้าไป
อย่ามีมนต์หมองทาง
กายและใจ
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือ
แดนสวรรค์ ลูกสาวข้อยเด้อ ลูกสาวข้อยเด้อ คิดฮอดเด้ สวยครับ แม่ผู้ใหญ่ ยายน่ารักครับ ใช่ค่ะ ยายทำไม ยายทำไมไม่ ยายมีงานเยอะค่ะ ไหนจะไปตัดหญ้า ไหนจะไปหาป่นอีปูนะ เยอะแยะเลยค่ะ อยากสั่งหน่อไม้แม่ออฟติดต่อที่ไหน เดี๋ยวติดต่อแม่ออฟ เดี๋ยวเขารำเสร็จเดี๋ยวก็มาติดต่อนะคะ คุณแสงเดือนค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ชุดสวยค่ะ ยายรองมารำเป็นเพื่อนหน่อย เปล่า ยายใส่น่าเกลียดค่ะ ยายใส่กางเกงขาสั้นไม่เอาค่ะ ถ้าอยากให้ยายรำ เดี๋ยวยายก็แต่งชุดรำมา วันนี้ให้แม่ผู้ใหญ่รำ เพราะแม่ผู้ใหญ่คุยกับยายตอนกลางวันบอกว่าคิดฮอดเนาะยายเนาะ คิดฮอดคือเราบ่ได้รำ เขาบอกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากให้แม่ออฟรำก็ติดต่อแม่ออฟมาเลยนะคะ เรามารำอยู่สวนไร่ภูหลวงก็ได้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็เบิ่งอยู่ค่ะ คิดถึงยายแต่เม้นไม่ได้ ยายก็เข้าใจนะ เข้าใจน้องโอมน้อยทุกอย่าง ถ้ายายรักใครแล้วไม่มีข้อแม้ค่ะ คนอื่นไม่สนและไม่แคร์ค่ะ ใครจะพูดใครจะว่ายังไงก็ช่าง ยายไม่สนและไม่แคร์ค่ะ อ๋อ แม่ออฟ คุณแสงเดือนบอกว่าอยากได้หน่อไม้จะติดต่อยังไงคะ
ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0820484426 ค่ะ คิด
เดี๋ยวค่อยคุยเนาะ คิดถึงยายแต่ไม่มาได้ ยายจ๋าขึ้นหัวข้อดีมากค่ะ ขึ้นหัวข้อยังไงคะ ยายไม่ได้สนว่าหัวข้อมันเป็นยังไง คือความคิดในใจของยายก็แค่นั้นน่ะ ยายไม่ได้ไปซีเรียสค่ะ เอฟซีค่ะ ชุดสวยแม่ผู้ใหญ่รำสวยค่ะ จิรายุค่ะ ขอขอบคุณ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คุณยายเยอะๆ นะคะ ช่วงนี้นะฮิตค่ะ ฮิตติดดาวอังคารค่ะ ยาย ป้าอ้วนชวนคุย ยายลองพูดถูกค่ะ รักจ้า รักยายค่ะ ศรีวัน ชูแก้วค่ะ บ้านแม่ออฟสวยมากเลยค่ะ ค่ะ บ้านนอกดาวน์ค่ะ ฟ้าใสค่ะ แต่ยายจะได้บ้านเหมือนแม่ออฟหรือเปล่าเนาะ คงไม่มีใครที่จะมารักยายเหมือนแม่ออฟเนาะ แต่ยายก็ไม่ได้คิดอิจฉาดอก ให้เขาได้โลด เพราะว่าเขามีหนี้มีสินเยอะแยะ แต่ยายไม่มีหนี้ค่ะ เพราะยายไม่เอาหนี้ เพราะยายไม่มีความสามารถที่จะมีหนี้ค่ะ แก่แล้วย่านเขาเอาไปล้างจานค่ะ ยายก็เลยไม่มีสิทธิ์เป็นหนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดไม่มีเงินให้ เดี๋ยวเขาจะเอายายไปล้างจานอยู่เมืองนอก แล้วชุมเจ้าก็คิดฮอดข้อย ถูกไหม วันนี้มากดให้กี่คลิปแล้วจ้า ไม่ได้เลยค่ะป้าอ้วนค่ะ ตั้งกุไก่ยายน่ารักเป็นคน แม่ออฟรำสวยค่ะ เขารำสวยตลอดอยู่แล้ว อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้สองช่องเลยนะ ช่องแม่ออฟกกอก ไลฟ์ภูหลวงด้วยนะคะ แล้วก็คุณยายจำลองสหายลุงพลนะคะ ตอนนี้เราต้องพึ่งตัวเองแล้วค่ะ เพราะว่าพึ่งคนอื่นไม่ได้ค่ะ คิดถึงยายนะคะ พึ่งคนอื่นเขาก็ไม่ได้ช่วยเราดอก ดีแล้วค่ะป้าจำลองไม่มีหนี้ ก็ไม่มีความสามารถที่จะมีหนี้ค่ะ ถ้ามีหนี้แล้วยายก็นอนบ่หลับ จะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ แก่ปานนี้แล้ว เจ๊ดวงค่ะ เอาย่าอาชีมาแล้ว อย่ามาซูมค่อย นู่นไปซูมนู่น ค่อยน่าเกลียดเนี่ย มาซูมเฮ็ดหยัง ค่อยไปซูมแม่ออฟโห
เอาสองก็คนละ
ยาย
สองสไตล์
เอาเขาซ้อมคนเดียวเนาะ ไม่ต้องซ้อมหรอก ท่านี้จำขึ้นใจเลย จะซ้อมทำไมท่าเดิมๆ ท่ากบดาน โอ้ นางรำอะไรวะ นางรำแข้วเจิงวะ
ไม่ได้ใส่ชุดมา มาหารำเนาะ
โห ได้ยินเสียงรีบมาเลย ย่าอาชีสงสัย มีแมวไปบอกบ่
อะไร
มีแมวไปกระซิบบ่
แม่น
ค่อยว่าแล้ว มันบ่ลื่นความค่อยนะ ค่อยสัมผัสย่าอาชีได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายคนโก้สุริโยบ้านกกอกด้วยพะนะ สวัสดีค่ะ ฟ้าใสกุล การที่เราไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ ใช่ติ แม่นบ่ อุ้ย แม่ออฟ 200 แล้วอะ คิดถึงน้องรัตนานะคะจ้า ดันๆ ให้คุณยายกับแม่ออฟเท่ากันเด้อ ห้ามลื่นกันนะ ถ้าลื่นกันแล้วค่อยให้ชุมเจ้าเด้ แม่ออฟได้เท่าไหร่ค่อยต้องได้เท่านั้น หมอเกษตร ดูท่านเปาค่ะ ดูท่านเปานะคะ ดูย่าสิ เพิ่นบ่สนได้ คันเวลาแม่ออฟรำนี่เพิ่นบ่สนดอก ยายรำหรือคะ ถ้ามีรายชื่อยายก็รำพรุ่งนี้ ไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไร ยายบ่ได้แม่นเป็นคนอิจฉาคนหรอก ถ้าแม่ผู้ใหญ่บอกว่าไม่มีรายชื่อยาย ยายก็ไม่เป็นไรค่ะ เอฟซี แต่ถ้ามียายก็ไปรำ บ่เป็นอีช่าง ข้อยบ่ได้คิดลึกคือเขาค่ะ คิดตื้นๆ ค่ะ คิดแค่หัวเข่าค่ะ โอเค สต็อปแลนด์นะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คุณยายคนโก้ สุริโยบ้านกกอกแน่เด้อ พระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย thank you มาริกุดจุดกระดิ่งค่ะ